สวัสดีจ้า วันนี้ SAW HI จะมาทำแว็กน้ำตาลด้วยวัตถุดิบ 3 อย่างนะคะ ก็คือ น้ำตาล น้ำมะนาว นี่คือเราใช้ ไม่หมดในลูกเดียวก็เลย ใส่ฟรีซไว้เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นะ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเราก็คือน้ำผึ้ง อันดับแรกก็คือใส่น้ำตาลลงไป 4 ช้อน เดี๋ยวขอไปใส่แป๊บนึงทั้งหมดที่เราใส่ไปนะ หรือกะกะเอาก็ได้ อันนี้ถ้าเป็นก้อนก็บี้ๆให้มัน แตกตัวออกมานะคะ อันดับที่2เราใส่ น้ำผึ้งลงไป ใส่ให้ มัน ทั่วน้ำตาลโดยที่ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ ถ้ามันยังไม่โอเคเราก็เติมได้เรื่อยๆจนกว่า มันจะละลายเมื่อเราจุดไฟแล้ว อันนี้ก็คือแปลว่าน้ำผึ้งยังน้อยไปอยู่ เพราะว่า น้ำตาลทั้งหมดมันควรจะเป็นในลักษณะนี้ ขอไปใส่เพิ่มก่อนเนอะก็คือว่าส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า เราก็ทำการติดไฟเลย อุ้ย ใช้ไฟอ่อนๆนะจ๊ะ ไป นี่เอาประมาณนี้เนอะ จากนั้นเราก็คนจนกว่า มันจะละลายเป็นเหมือนน้ำเชื่อม คนให้น้ำตาลละลายให้หมดนะ โดยใช้ไฟอ่อนๆ เมื่อแว็กน้ำตาลเราเริ่มเดือดแล้วให้เราใส่ น้ำมะนาวลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อไม่ให้น้ำตาลมันจับกันเป็นก้อน อย่าใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหลวเกินไป ค่อยๆใส่ ถ้าอยากรู้ว่าแว็กน้ำตาลเราใช้ได้ยังก็ทำการทดสอบกับ น้ำอุณหภูมิห้อง แบบนี้ ถ้าหยดไปแล้วเราเอามือหยิบขึ้นไป มันไม่ติดมือเราถือว่าใช้ได้แล้ว โอเคเริ่มใช้ได้แล้ว เราก็จะพักตัวให้มันเย็นลงจากนั้นน้ำตาลมันก็จะ เริ่มเหนียว เมื่อวัตถุดิบเราเริ่มได้ที่แล้วนะ ปึ๊บ ให้เราแว็ก ก็คือปาดไปที่ขนจักแร้เลยขึ้นนะคะปาดขึ้นดึงลงขนลงปาดลงดึงขึ้น ถ้ามันเหนียวเกินไปให้เปิดไฟ อุ่นสักเล็กน้อยให้แว็กอุ่นๆที่ขนเต่าที่จักแร้เราอ่ะพอจะทนได้ เดี๋ยวขอไปปาดก่อนขั้นตอนนี้คงให้ดูไม่ได้จริงๆนะจ๊ะ แตน นี่เราก็ทำการแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วคือระหว่างแว็กมันต้องใช้เวลาในการดึงในการปาดใช่ไหมถ้าแว็กน้ำตาลเราแข็งแล้วก็เปิดไฟแล้วก็อุ่นให้มันอุ่นๆที่เต่าเราทนได้อะ แล้วก็ ปิดไฟแล้วก็แว็กใหม่เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้ขนนะออกดีและนี่ก็คือผลที่ได้ พีชีพที่สุด <laughs> นี่นะคะแนะนำให้ใช้ผ้าดิบอะรู้สึกว่ามันจะดึงดีกว่าแต่นี่หาไม่ได้นะก็เลยหาใช้เศษผ้าที่อยู่ในห้อง นี่นะนี่ ขอบคุณสำหรับการรับชมบุย